สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ยครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวที่จะนำมาปรับประยุกต์ใช้ในที่ทำงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งทำมานานแล้ว หรือว่าเป็นน้องๆ First Jobber ก็ฟังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันได้ ในช่วง สิบ episode นี้นะครับ เราจะพัฒนาตัวเองผ่านสิ่งที่เรียกว่าสติแล้วก็สมาธิ วันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ เสียงสูงเสียงสูง เพราะว่าเรากำลังโหยหาสิ่งนี้กันอยู่
อือฮึ
ผู้ฟังผู้ชมลุ้นกันแล้วคืออะไรเนาะ นั่นก็คือการรับฟังครับอาจารย์
อืม
อืม ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสมัยนี้เนี่ยมีสื่อมีคอนเทนต์ มีข้อมูล
อือฮึ
ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปเนาะ น่าจะเป็นคนที่รับฟังเรานะครับ รับฟังเรา
อืม
ตรงนี้อาจารย์แชร์ให้ฟังหน่อย น่าจะแชร์ได้เป็น โอ้โห เป็นวันเลยแหละนะเรื่องนี้อาจารย์เชิญเลยครับ
อืม พอตะกี้พูดปุ๊บ แวบมานึกหนึ่ง
อืม
มาถึงอาชีพหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
เขามี เขาเรียกว่าอาชีพลุง
อืม
อาชีพลุง ก็ได้ค่าตอบแทนชั่วโมงหนึ่งประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ พัน เยน หรือ สามร้อย บาทสามสี่ร้อย
ว้าว
ห้าร้อย บาท ประมาณเนี้ย ปรากฏว่าจะเป็น ส่วนมากจะเป็น เอ่อ ที่เรียกว่าอาชีพลุงนี่คือเป็นผู้ชาย
อืม
ที่ค่อนข้างมีอายุแล้ว อาจจะ ห้าหกสิบ ขึ้นไปหรือเกษียณแล้วเนี่ย
ครับ
มีหน้าที่ที่มาช่วยพาน้อง ๆ พนักงานสาว ๆ
อืม
ที่แบบว่าบางทีส่วนมากน้อง ๆ ก็รุ่นใหม่ก็ไม่แต่งงานไม่มีครอบครัว
ครับ
ก็จะทำงานพวกช่างไม่เป็น หรือว่าไม่อยากจะไปนู่นไปนี่ไปสถานที่ที่ตัวเองไม่เคยไปไม่กล้าไปแต่ต้องการมี
อืม
partner
อืม
แล้วบางทีลุงนี่ก็เป็นช่างมาซ่อมนู่นนี่ให้ในบ้าน
ครับ
แล้วก็จริง ๆ แล้วอะเหมือนเป็นเพื่อนไปกินข้าวด้วยก็มี เพื่อมาฟัง เพื่อ บางทีน้องเขามีความเครียด หรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรต่าง
อ
ๆ นู่นืนี่นั่น
ม
ก็เนี่ยได้ลุงเหมือนเป็นที่ปรึกษาน่ะ
โอ้
ลุงยังไงก็ไปเพื่อไปนั่งฟัง แล้วไปกินเป็นเพื่อนแค่นั้นแหละแล้วก็ได้เงินแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปทำพาสปอร์ตแป๊บหนึ่งนะครับ
<chuckles>
จะไปสมัครอาชีพนี้ โอ้ แสดงว่า
ใช่
ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่
ก็ที่คนเนาะเครียดกันก็อาจจะขาดใช่
เครียดจากงาน
อาจจะขาดคนรับฟัง
แล้วก็ขาด partner ขาดคนรับฟัง ขาดคนที่เราจะคุยด้วยปรึกษาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วอะ เวลาเรามีความทุกข์อะ หลาย ๆ คนบอก "อุ๊ย เธอเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย เธอน่ารักมากเลย
อืม
" จริง ๆ เพื่อนคนนั้นอาจจะบอกว่า "ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย ฉันแค่ฟังเธอพูดแค่นั้น แหละ
อืม
ฉันฟังเธอระบาย ฉันฟังเธอบ่นแค่นั้นแหละ เธอก็รู้สึกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีแล้ว"
อา อาบางคนเนาะ
อืม
วัยรุ่นสมัยนี้ชอบมีกิจกรรมแบบ challenge ตัวเองนะ พี่โต้งชวน
อือฮึ
challenge เลยครับ วันนี้ลอง ลองรับฟังใครสักคนให้ได้แบบ
อืม
หนึ่งเลยนะอาจารย์
อือฮึ
มันจะมี สาม ข้อ เขาเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ ไม่พูดแทรก
อืม
ไม่พูดแทรก สมมุติเขาบอกว่า โอ้ วันนี้ อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ แต่ไม่ต้องพูดแทรก วันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาอร่อยมากเลยครับ ก็ไม่ต้อง โอ้ หนูก็ไปมาเหมือนกันวันอังคารที่แล้ว ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เราฟัง ฟังอย่างเดียวนะ ไม่ต้องพูดแทรก
ค่ะ
สองก็ไม่สั่งสอนเนาะ ไม่สั่งสอน
อืม
พี่ใส่ถั่วไปได้ยังไง ถั่วมันอาจจะขึ้นรา ไม่ต้องไปสั่งสอนเขา ฟังอย่างเดียวนะครับ ฟังอย่างเดียวแล้วก็ไม่
ค่ะ
ไม่ล้อเลียน
เออ
บอกโอ้ยพี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขากินมาตั้งนานแล้วไปอยู่ไหนมา ไม่ต้องฟังอย่างเดียวครับไม่พูดแทรก
อืม ๆ อืม
ไม่สั่งสอนเนาะ
ไม่ล้อเลียน
แล้วก็ไม่ล้อเลียน ใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะครับ เอาลองเอาเป็นเรื่องลบๆบ้าง
อืม
ลูกกลับมา
ค่ะ
โดนเพื่อนแกล้ง โอ้วันนี้หนูโดนเพื่อนแกล้ง
อืม
ก็ฟังเนาะ ไม่พูดแทรกเนาะ
อืม
ไม่สั่งสอน
อืม
ทำไมหนูไม่บอกครู ไม่ต้อง ไม่ต้อง พักพักไปก่อนนะครับ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ล้อเลียนแบบว่า แอบก็บอกให้ไปเรียนคลาสเทควันโดก็ไม่เรียนอย่างเงี้ย อันนี้ก็
อืม
เนาะล้อเลียน
อืม
ลองดูสามข้อนี้ไม่พูดแทรก ไม่สั่งสอน แล้วก็ไม่ล้อเลียน
ไม่เหรอ
ลองดูนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการฝึกฟังเบื้องต้น
อือฮึ
เป็น challenge เป็น challenge แบบ day by day ได้เลยนะอาจารย์
อืม
โอ้อันนี้เป็น
อ๋อ
พาน้องๆวัยรุ่น ชวนน้องๆวัยรุ่น
ค่ะ
challenge ตัวเอง ผมผมทำกับใครบ่อยรู้ไหมครับ
ใช่
เวลาขึ้นรถ Grab ครับ
อืมๆอ๋อ
ขึ้น Grab ไม่ว่าจะเป็น Grab Car พอเขาขับมาทั้งวันนะอาจารย์เขาโดนคนขับรถปาดหน้าครับอะไรเงี้ย
ใช่ๆ ใช่ๆ
หรือบางทีก็ Grab Bike นี่แหละครับ
อืม ๆ
เขาก็พูดมันก็ผ่านลม แต่ก็ใส่แมสกันนะอาจารย์นะ
ใช่
ใส่แมสกัน
อา
เราก็ฝึกสามข้อเลยครับไม่พูดแทรก
ๆค่ะ
ไม่สั่งสอน
ไม่ล้อเลียน
ไม่ล้อเลียน แล้วก็อ๋อ
อืม
ครับ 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 แล้วก็มันเป็นทริปที่มีความสุขมากเลยครับ หมายถึงว่าเราก็ได้
อืม ๆ
เอ่อ ใช้บริการ Grab และได้ดูแล
อา
Grab ไปในตัว
<chuckles> เอาจริง ๆ เราได้ฟังเรื่องราวด้วยนะ Story อาจารย์ก็ชอบนะ
ใช่ใช่
บางทีเวลาที่นั่งรถแท็กซี่ก็คุยกับเขาน่ะ
อืม
อยู่ที่ไหน บ้านที่ไหน คนจังหวัดไหน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเล่าของเขาเอง
อืม
มันก็พรั่งพรูมา
ทีนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆมันจะเริ่มขยับเข้าไปใกล้ๆ
อืม
มันจะเริ่มมีความอบอุ่นแล้วก็อึดอัดนะครับอาจารย์เออเนาะ
<chuckles> อ๋อเออเออ
ลองเป็นที่บ้านบ้าง
อืม
บางทีคุณพ่อต่างเจน
อืม
ท่านก็อยากจะสั่งสอนเราแหละ
อาหวังดีหวังดี
แต่เราต้องทำสามข้อหวังดี เอ้ย โต้งเรื่องนี้
อืม
ขับรถให้มันระมัดระวัง เราก็อยากจะ เฮ้ย พ่อก็ระวังแล้วอะไร ไม่ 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 ลอง ลอง
เงียบนะ
ไม่พูดแทรก
อา
ลองใช้เทคนิคดูเนาะ
ค่ะ
ไม่สั่งสอนบอก โอ้โห พ่อมันมีกล้องหลังรถ ไม่ต้องสั่งสอน ไม่ต้องสั่งสอน
อืม
ไม่ต้องโอ้โห โบราณดูนะ ไม่ต้องนะครับ
อืม
ก็ไม่ต้องล้อเลียนท่านด้วยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
ลองดูนะครับ ผมว่ามันพอได้อยู่นะอาจารย์ อาจารย์มียาขนาดอื่นในการรับฟังไหมเออ
<chuckles> อ๋อ ถ้าเกิดพูดในแง่ของศาสตร์ Coaching เนาะ เขาจะมีแถอาจารย์มองว่าเขาน่าจะแถมอีกข้อหนึ่ง
อ่า ครับ
คือฟังแล้วไม่ตัดสิน
ว้าว ไม่ตัดสิน
อืม เนาะ
วันนี้ยาก
คือแบบ
อันนี้ advance
เอาจะ ใช่ ซึ่งจริง ๆแล้ว
advance advance
เอ่อ พวกบรรดา
เพราะหัวสมองเราเนี่ยมันตุ๊ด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 ตัดสินเลย
โดยเฉ ใช่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะแบบถ้าในกลุ่มสาว ๆ เนี่ยบางทีอะชอบเนาะ แบบ ต้องอย่างงั้นสิ ต้องอย่างงี้สิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีไปแนะนำอะอย่างบางคนเพื่อนมีปัญหาในครอบครัวเนาะ
ครับ
แล้วเราก็แบบ อา เนี่ย อาจจะผ่านมา สาม ข้ออะ ผ่านมาได้ สาม ด่านนะอ่า
ครับ
ไม่พูดแทรก ไม่ตัดสิน ไม่ล้อเลียน อะไรพวกเนี้ยเอ๊ย อไม่
อืม
ไม่ ไม่
ไม่สั่งสอนครับ
ไม่สั่งสอนเออ แต่ว่าไอ้ข้อที่ว่าไม่ตัดสินเนี่ย ดันแบบ อืม หวังดี ฉันหวังดี เธอก็ทำอย่างงั้นสิ
อืม
อ๋อ ถ้าเขาทำอย่างงี้เหรอ เธอก็จัดไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆบางทีก็ตัดสินออกมาที่การกระทำที่คำพูดเลยเนาะ
บางทีอาจจะกลายเป็นยุแยงเลยนะ <chuckles>
แต่บางทีก็ตัดสินเงียบ ๆ อยู่ในหัวก็มีอันนี้ก็น่ากลัวนะอาจารย์น่ากลั
อาอยู่ในหัว น่ากลัวใช่
ว
งั้นจริง ๆ ต้องบอกว่าศิลปะของการรับฟัง
ๆ อืม
เป็นเรื่องที่ต้องฝึกอีก โอ้โฮเป็นโหมดของ
อืม
เอ่อ Self Development ที่น่าสนใจมาก ๆเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่พวกเราน่าจะได้ลองมาฝึกกัน
ครับ ซึ่งต้องตั้งใจเนาะอาจารย์ แล้วก็ใช้สติใช้สมาธิ
อืม
ต้องกลับไปฟัง episode ก่อนหน้านี้ แล้วจะรู้สึกเลยครับว่า
อืม
เออ อยากนั่งสมาธิ อยากฝึกสติอยากนั่งสมาธิผ่านอิริยาบถทั้งสี่
อืม อา
นั่งนอนยืนเดิน หรือว่า
ค่ะ
อยากฝึกสมาธิผ่านช่วงเวลาต่างๆ เช้าเที่ยงเย็น หรือฝึกสมาธิแบบง่ายๆเลยก็คือตอนหายใจเข้าหายใจออก
อืม
ตอนหลับตากับลืมตา
ค่ะ
หลวงปู่ติชนัทฮันครับ ท่านเป็นพระที่หมู่บ้านพลัมเนาะ
อืม
เป็นพระนิกายใช่ครับ
ค่ะที่ฝรั่งเศสอืม
ท่านเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
ท่านให้สัมภาษณ์ในรายการของ ออปราห์ วินฟรี ด้วย
อืม
ว่าของขวัญที่ดีที่สุด
ค่ะ
ความเมตตาครับ ความเมตตาที่ดีที่สุด คือการฟังคนที่อยู่ตรงหน้า
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพระสายปฏิบัติเนี่ย ท่าน
ใช่
ได้บอกเป็นในๆให้เราว่า โอ้ ของขวัญที่ดีที่สุด หรือความเมตตาที่พิเศษที่สุดเลยเนี่ย
อือฮึ อืม
คือการฟังคนที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็อาจจะบอกในใจไปด้วยนะครับ ลองตามดูคลิปนี้ได้นะครับ ว่าเนี่ย I am here ฉันอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
ฉันฟังเธออยู่
ใช่
ฟังอย่างเดียวเลย
อืม
ฟัง
ค่ะ
โอ้ Amazing ครับ
แล้ว แล้วมันเหมือน ถ้าอย่างเงี้ยนะ พอเราฟังโดยที่เราไม่ตัดสิน ไม่ล้อเลียน ไม่สั่งสอนนะ
ครับ
เราจะรู้สึกว่าเราฟังด้วยใจอะ
ใช่อาจารย์
เราจะเอาใจของเราไป ไปเข้าใจเขาอะ
ครับ
ทำความเข้าใจความรู้สึกของเขา อารมณ์ของเขา
อืม
ความคิดของเขา
ครับ
เราจะเข้าใจการกระทำของเขา
ซึ่งพอเราได้ฝึกฟังบ่อยๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราเนาะอาจารย์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักอย่างที่โต้งบอกอะฝึกฟัง Grab เพราะว่าคนไกลตัวดีเนาะ พอทีนี้เราเริ่มขยับเข้ามาคนใกล้ตัวเรา อาจจะเป็นแฟนเรานะครับ
อือฮึ
อาจจะเป็นเพื่อนเราเนาะ อาจจะเป็นน้องเราเนาะ
อือฮึ
ก็เหมือนเดิมเลยครับ ไม่พูดแทรก
ค่ะ
ไม่พูดแทรก
อืม
ไม่สั่งสอนนะ โอ้ เป็นน้องนี่ยิ่งอยากสั่งสอนใหญ่เลยเนาะ โอ้ ใช้ความหรืออาจารย์เป็นอาจารย์ก็ลูกศิษย์เล่าเรื่องนี้
เออใช่
อาจารย์ขาหนูนู่นนี่อื้อหือ
ใช่
คันปากอยากสั่งสอนได้
ใชๆอืมอือฮึ
ลอง ลอง ลอ่งพักไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ไม่ล้อเลียน ไม่ล้อเลียน
อือฮึ
ผมว่าลองฝึกดูนะครับ แล้วก็ลองฝึกแบบแนวของหลวงปู่ติชนัทฮันก็ได้
อืม
คือว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันฟังเธออยู่
อืม
ฟัง
ค่ะ
ต้องไปดูคลิปย้อนหลังจะเห็นเลยว่าออปป้าวินฟรีนี่แววตาเบิกโพลงมากเลยครับ
อืม
เพราะว่าหลวงปู่ฟังออปป้าวินฟรีแบบตลอดเวลา
อืม อ๋อ
อืม
แล้วจริง ๆ คนเล่าจะมีอารมณ์อยากเล่าเนาะ
ใช่
เพราะรู้สึกว่า โอ้ ฉันก็มา แล้วมีคนฟังฉันด้วยความตั้งใจด้วยความสนใจอะ
อืม ครับ
เราก็จะมีอารมณ์ที่อยากจะเล่า อยากจะพูดเพิ่ม
อืม ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวช่วงเวลาที่เขาอยากจะขอความคิดเห็น
อา
อ่าเราค่อยจัดหนักจัดเต็ม
อา
แต่ช่วงเวลาที่เขาอยากเล่าเราลอง
แต่จริง ๆ เหมือนเขาเปิดสัญญาณไง
ใช่
เพราะเขาถามเราน่ะ เขาต้องการความคิดเห็นเราแล้วต้องการข้อเสนอแนะ
ครับ
แล้วเราเสนอให้ถูก
ครับ
timing ไง
อืม
ถูกจังหวะ ถูกห้วงเวลาเขาพร้อมที่จะรับฟัง
อืม ใช่ คนที่เป็นลูกน้องนะครับก็ลองฟังหัวหน้าดูว่า
อืม อืม
เขาก็จะพูดทั้งภาพใหญ่ภาพเล็กรายละเอียดสลับกันไปมาเพราะเขาอาจจะยังฟุ้งๆอยู่เนาะยังไม่ได้
อืม อา ค่ะ
ยังไม่ได้แบบรวบรวมให้มันเป็นระบบระเบียบสลับกัน
อืม
คนที่เป็นหัวหน้า
ค่ะ
ลูกน้องโดยเฉพาะน้องๆ Gen Z เนี่ยแบบเขาไอเดียกระฉูดอะเอ้ยวันนี้อยากจะเอออยากจะสัมภาษณ์ใครเขาบอกอยากจะสัมภาษณ์รีฮันน่าเงี้ยเอาตังค์ไหนไป
อืม ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมากกระจาย อา
<laughs> นึกออกไหมอาจารย์
<chuckles> อา
เอออยากจะสัมภาษณ์ Taylor Swift อะไรเงี้ยโอ้อยากสัมภาษณ์เอ็ดชีรานเงี้ยเขาเสนอมาแล้วก็
เออ ใช่ ค่ะ
อ๋อน้องคนนี้มีหัว create ดีเนาะเราจะเห็นแง่มุมอื่นๆครับเพียงแค่เราหยุดแล้วก็
อืม อือฮึ อา
รับฟัง
ใช่ แล้วบางทีเราอาจจะบอก
มา
เอ๊ะ เออ ลอง น้องเสนอวิธีการมาซิ น้องลองคิดดูไงว่ามีช่องทางยังไงบ้างเนาะ
อ่า สปอนเซอร์ไหนจะเข้าพี่ถึงจะได้ Taylor Swift มา
เออ <chuckles>
ร่วมในรายการอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ดีกว่าเราไปตัดไปปิดเขา ตรงนี้สำคัญนะ ถ้าเกิดใครได้เรียนในเรื่องของ Design Thinking อะค่ะ
ครับ
เขาจะมีตรงนี้ที่บอกว่าให้เป็น Safe Zone เป็น Play Zone ให้กับน้อง
อืม ครับ
ๆ Play คือน้องเล่นเหมือนเป็น Sandbox ค่ะ
อืม
น้องก็เล่นแบบฟุ้งได้เลย วันนี้คือวันแบบ ideate ไอเดียไง
ครับ
เสนอแบบแหลกลาญได้เลยค่ะเต็มที่เลย
อืม
คิดอะไรคือไม่มีการฆ่าทิ้ง ฆ่าไอเดียนั้น
อืมครับ
วันนี้คือวันที่น้องพูดได้เต็มที่ แล้วทุกคนมีสิทธิ์พูด แล้วหลังจากนั้นค่อย ๆ ไปตกตะกอนค่ะ
ครับ
แต่ละคนกลับไปตกผลึกความคิดว่า เออ ลองดูซิ ไอเดียที่เราเสนอมา ร้อยยี่สิบเก้า ไอเดียเนี่ย
อืม
เออ อะไรที่มันพอเข้าท่าเข้าที สามารถทำได้ในห้วงเวลานี้
อืม
หรือว่าในงบประมาณนี้ หรือว่าเนี่ยจังหวะกำลังเหมาะเลย หรือนี่อยู่กำลัง in trend อา
อืม
กรองลงมาอาจจะเหลือสัก ยี่สิบเอ็ด
อืม
อา แล้วหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นมาประชุมกัน แล้วก็ค่อยมานำเสนอ แล้วก็ค่อยดูข้ออะไร เรียกว่า Pros and Cons
อ่าข้อดีข้อเสียนะอาจารย์นะ
อาข้อใช่ แล้วมาดูว่า เฮ้ย อันนี้ เออ มันตรงกับอุตสาหกรรมเรา ตรงกับบริษัทเรา นโยบายเราอยากทำ แล้วก็ อา ก กระแสโลกนะกำลังต้องการ เฮ้ย เราออกไปปังแน่เลย
อืม
งานรุ่งแน่ อะ อย่างเงี้ย แล้วค่อย ๆ มา kill ไอเดียที่ไม่โอเคออก
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมี Play Zone ให้เขาเล่นได้เต็มที่
อืม
แล้วพอเขาเสนอไอเดียปุ๊บ ก็มี Safe Zone ให้เขาแบบ เออ น้องพูดมาได้เลย น้องให้เหตุผลมาได้เลย ทุกคนมีสิทธิ์ มีเสียง มีปากเสมอได้เหมือน ๆ กัน
อืมถ้าลองฝึกเรื่อง active listening เนาะ
อือฮึ
นะครับคิดว่างานเนี่ยรุ่งแน่นอนนะครับแล้วก็
อือฮึ
ขยับมาคนรักบ้าง
อืม
กระโดดขึ้นรถมาคุณแฟนตอนเย็นน่ะ แกวันนี้โดนเจ้านายดุมานู่นนั่นนี่ เหมือนเดิมเนาะ ไม่พูดแทรก
ค่ะ
เราก็
ค่ะ
อ๋อเหรอ ให้เขาได้เล่าต่อเนาะเขาไม่ต้องสั่ง
ค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่บอก ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ลองฟังดูเนาะ
อา
ความรักก็จะได้
อืม
ปังๆ แล้วก็ไม่ต้องล้อเลียนด้วยนะ
อืม
ยิ่ง ยิ่งคุณแฟนเนี่ยเราล้อเลียนมาตลอดเวลาเราก็อยากล้อต่อนะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะงานเรารุ่งแล้ว
<chuckles>
เราก็ให้รักเราปังด้วย
อา
แล้วก็
ค่ะ
เพียงแค่ฟังด้วยหัวใจเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ต้อง ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกลองดูนะครับ
ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึก
สาม ข้อง่ายๆนะครับ ไม่พูดแทรกนะครับ
อือฮึ
ไม่ ยังไม่ต้องสั่งสอน ยังไม่ใช่เวลาที่จะสั่งสอนเนาะ
ค่ะ
หรือว่าแชร์ไอเดีย แล้วก็ไม่ล้อเลียน
อืม
ลองฝึกแค่ สาม ข้อง่ายๆนี้ ทีนี้อยากจะเสริมครับ สำหรับคนที่โครงสร้างในการฟังแข็งแรงแล้ว ก็คือที่อาจารย์ปุ๋ยกระซิบมาว่าในศาสตร์ของการพัฒนาตัวเองเนาะ
อือฮึ
มันจะมีเรื่องการไม่ตัดสิน
อืม
ใครแข็งแรงจาก สาม ข้อแรกแล้ว
ค่ะ
เรามาลุยข้อสี่กันนะครับ
อืม
ไม่ตัดสิน ตรงนี้นี่
อือฮึ
แค่พูดเนี่ย มัน challenge มากสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง
ใช่ ใช่
อืม
แล้วโดยอย่างเฉพาะอาจารย์เนาะ เป็นแบบมุมอาจารย์มาเนี่ย
โอ้โห
แบบสั่งสอนเป็นโหม แบบอะไรนะ เป็นโหมดที่ telling directing มาตลอดเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้โฮ เพราะฉะนั้นยากอยู่เหมือนกัน
ครับ
บางทีก็อาจารย์ก็ต้องใช้วิธีเหมือนกันนะ บอกว่า อา วันนี้เป็นโหมดปิดวาจา
อืม
<chuckles>
มีด้วย
อา ใช่ ถ้าเกิดใครเคยไปเห็น อ่า ตุ๊กตาลิง ใช่ไหมจะมีรูปที่
อาๆเป็นงี้
ปิด อ่าปิดปากปิดตา
แล้วก็ปิดตาปิดหู
ปิดหู อย่างเงี้ย ใช่ไหม ปิดทวารอย่างเงี้ย
อ๋ออาจารย์เรื่องนี้
อา เออ บางทีเราก็เล่นเกมกันบอกว่า
อืม
วันนี้ปิดวาจา หรือว่าไม่พูดกันสัก สิบ นาที เงียบ ๆ นิ่ง ๆ ถ้าเกิดบางทีบร
อืม
บรรยากาศมันคุกรุ่นเนี่ย
อืม
อา เราโหมดปิดวาจากันเออ มันก็ดีอะ
อืม
ก็อยู่ในมุมสงบเงียบ ๆ เบา ๆ กันไป
ดีๆๆ
บางทีก็ได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ เฮ้ย บางทีแหม ตะกี้แบบ เฮ้ย เรื่องนู้นเรื่องนี้มันเหมือนแรงมา ปะทะมา แต่พอเราเงียบ ๆ เราปิดวาจาปุ๊บ เออ แล้วค่อย ๆ มาดูตัวเองว่าเราเป็นยังไง เราพร้อมหรือยัง อุณหภูมิเราลงแล้ว อา เราค่อย
อืม
ๆ คุยกัน แล้วก็มาฟังคนที่อยู่ตรงหน้าเรา
ครับผม
อืม
และเวลาที่ทุกคนฝึกฟังมาอย่างดีแล้วนะครับ แข็งแรงจาก สาม ข้อที่บอกก็คือไม่พูดแทรก ไม่สั่งสอน ไม่ล้อเลียน รวมถึงไม่ตัดสินแล้วเนี่ยนะครับ เวลาทุกคนกลับไปนั่งสมาธิครับ
อืม
ทุกคนจะได้ยินหนึ่งเสียง โอ้
อืม
ที่ดีมากๆเลย นั่นก็คือเสียงของเราเอง
อือฮึ
เนาะ แล้วเราจะรู้เลยว่าเราจะไปทางไหนต่อ ซ้ายหรือขวา หน้าหรือหลัง บนหรือล่างดีนะครับ
ใช่
โอ้ episode นี้เป็น episode ที่ฉ่ำ ชุ่มฉ่ำหัวใจนะครับ ถ้างานอยากรุ่ง รักอยากปังก็ต้องฟังด้วยหัวใจนะครับผม ใน episode ถัดๆไปเรายังคงมีเรื่องราวดีๆผ่านการพัฒนาตัวเองผ่านสติและสมาธิอยู่ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้โต้งอาจารย์ปุ๋ยและทีมงาน Give Me Five Podcast ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ